ดูคุยแซบโชว์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะอ่าค่ะแล้วก็บอกแม่ส้มปังไม่หยุดเพราะอะไรรู้ไหมสาวที่คว้ามงนะคะมิส s u น i ิเว s ร์สปทุมทานี2 0 2 5ในวันพรุ่งนี้ จะต้องไปงานต่อในวันที่29มิถุนายนลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยานอะไรไปร่งาน Love Pride Parade Bangkok 2อ2 5นะคะที่ M district แล้วก็ The ะ a อ l g r กร p เรียบผนึกกำลังเอกชนแล้วก็ภาครัฐสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ปิดท้ายเดือนแห่งความภาคภูมิใจนี่แล้วที่สำคัญนะเขามีขบวนพาเรดคุณแบบว่าสีรุ้งนะยาวตะการตานะคนไปร่วมงานก็คือเยอะแน่นอนแล้วที่สำคัญเขายาวที่สุดในเอเชียนะรอบนี้นะคะระยะทางการเดินนะ คือ6กิโลเมตรจากสนามกีฬาแห่งชาตินะคะสนามกีฬาแห่งชาติสุข อันนี้อ่านยากก็ช่วยหน่อยได้ไหมสุพัชลาสายสุพัชลาสายถึง M District นะคะตั้งแต่เวลาแบบบ่ายสามครึ่งไปต้นไปนะคะคือนอกจากสาวงามผู้คว้ามงแล้วนะคะจะได้ไปร่วมงานแล้วค่ะยังมีแม่แอลด้วยนะคะแม่แอลสุภลัณษณ์นะคะควงคู่มากับสาวแอนโทเนียค่ะแอนโทเนียโพลซิลที่เป็นศิลปินดารานางงามนะคะแล้วก็มีอีกมากมายคือคนเยอะแน่นอนวันนั้นค่ะจริงแล้วยังมีกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ค่ะร่วมฉลองไพรมันที่ศูนย์การค้าเอ็มเฟียร์และศูนย์